คันแรกลูกค้าดามออกมาจากศูนย์นะครับ ก็คือไม่รู้เลยว่าด้านในเป็นยังไง ใช้ยังไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำนะครับ ด้านในแตกพังหมดเลยนะครับ ดามเป็นตัวยูก็คือถักเป็นตารางมาฮอตเลย ลูกค้าเลยเอาป้ายแดงมาทำที่อู่สาโรจน์เลยครับ นัดคิวก่อนเข้า1 วันนะครับ ก็เลยเตรียมงานเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มก็คือจะมีตีนเป็ดหรือว่าเหล็กลายนะครับ คนขับรถขับมาเนี่ย ผมก็เลยแจ้งเลยว่าให้พี่สังเกตไอ้ตรงหัวเก๋งตรงนี้กับร่องสันกระบะตรงนี้ครับอันนี้คือ กระบะแล้วก็หัวเก๋งเนี่ยให้พี่มาเล็งด้านหลังก่อนครับ คนขับรถเนี่ยก็มายืนเล็งด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเล็งอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ จะสังเกตเลยว่าด้านขวาเนี่ยมันโผล่นะครับ เจ้าของรถก็บอกว่าหรือคนขับรถก็บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันโผล่ข้างหนึ่งแต่ว่าจะตั้งได้มากได้น้อยแค่ไหน มันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับ แต่จะตั้งได้มากได้น้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าจะตั้งให้นะครับ จะสังเกตได้ชัดเลยว่าข้างขวาเนี่ยโผล่ออกมาเยอะนะครับ ถ้าคนไม่สังเกตเนี่ย ลูกค้าบางคนเนี่ยเพิ่งมาดามกระบะครั้งแรกที่อู่สาโรจน์เนี่ย บางทีไม่ได้บอกลูกค้าไว้ลูกค้าก็ หาว่าช่างเนี่ยตั้งกระบะไม่ตรงแต่ที่จริงมันเป็นตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ10-20 คันเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่คันที่สามารถตั้งได้นะครับแต่ว่าเขาจะตั้งให้นะครับ ก็คือลูกค้าบรรทุกน้ำนะครับ หนักอยู่แล้วครับ เราก็ แนะนำลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าก็เห็นงานแล้วนะครับ ถ้ามาดามตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลย หาเงินใช้งานอย่างเดียว เพราะว่าเป็นงานรับประกันนะครับ รับประกันจนกว่าเหล็กจะผุ ก็ลูกค้าแจ้งมาว่ามีแม็กไลเนอร์นะครับ ถ้าไม่มีแม็กไลเนอร์ก็จะดัดอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวก็ จะ ให้ดูรายละเอียดในการดามนะครับ ว่าทำอะไรตรงไหนบ้าง เพราะว่ายัง บางคนที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังติดกับตัว U อยู่นะครับ ถามว่าทำไหมก็ทำนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานลูกค้า ลูกค้าใช้งานอะไรก็แจ้งทางอู่ได้ว่าบรรทุกอะไรแบบไหนนะครับ เราก็จะได้จัดให้ถูกนะครับ ดามด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นตัว L นะครับ แล้วก็จะไม่ใช่ตัว U เราสังเกตตามพื้นตามรอนกระบะเนี่ยบนกระบะเนี่ยไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ เนี่ยลูกค้าที่เขาไปทำมาจากที่อื่นเนี่ยเขามาพูดให้ฟังว่า เพื่อนผมไปทำเนี่ย พื้นกระบะไหม้หมดเลย แล้วถ้าเป็นพวกที่เขาวิ่งของดองของเค็มเนี่ย เวลามันไหม้ตามพื้นเนี่ย มันจะผุหมดเลยครับแล้วยิ่งไปบางคนเนี่ยที่บอกว่าไปเย็บแม็กไลเนอร์กันน้ำเข้าเนี่ยแล้วพื้นกระบะไหม้ขนาดแล้วไปเย็บแม็กไลเนอร์นั้นแล้วถ้าเกิดน้ำได้เข้าไปไม่มีทางออกนี่ยิ่งตัวผุเลยนะครับ ลูกค้ามาเห็นลูกค้าเนี่ย ไม่เคยเห็นงานที่แบบว่า เคยเห็นแต่ความกระบะเชื่อมแล้วก็พื้นกระบะไหม้หมดเลย แต่ว่าที่อู่เราเนี่ยไม่มีพื้นกระบะไหม้นะครับ จะเน้นรูปแบบเดิมๆของรถลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าแจ้งมาว่าผมไม่ใส่แม็กไลเนอร์นะพวกแตงโมเนี่ยจะชอบ เพราะว่ามันใส่ตะกร้าลังอะไรได้เยอะนะครับ แล้วข้อดีของตัว L เนี่ยก็คือเก็บกวาดก็ง่ายรูดลังตะกร้าก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าจะใส่แม็กไลเนอร์เนี่ยก็แบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใส่แม็กไลเนอร์เนี่ยก็จะดัดเข้ารูปของตัวกระบะไปเลย แต่ว่าอันนี้ลูกค้าใส่แม็กไลเนอร์นะครับบรรทุกน้ำนี่ครับดามกระบะสวยๆเนียนๆแล้วก็รับประกันความแข็งแรงนะครับ ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งดามบนแล้วก็ดามล่างทุกคานหรือว่า ทุกคานที่เราเชื่อมเนี่ยรวมไปถึงคานด้านหน้าเนี่ยเราก็ใช้สีกันสนิมฉีดให้นะครับตรงที่เราเชื่อมที่เป็นพวกรอยไหม้ด้านล่างนะครับก็จะใช้สีกันสนิมก็คือ undercoat ก็คือป้องกันสนิมใต้ท้องรถนะครับคือใช้ตัวนี้ ฉีดให้นะครับฉีดทุกคานนะครับที่เราเชื่อมนะครับแล้วก็จะยกประกอบ แล้วก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ เชื่อมการตั้งเต้านะครับมันจะปกติมันจะมีอยู่แค่4เต้าก็เป็น8เราก็เพิ่มอีกคู่หน้าอีก2ก็เป็น10นะครับลูกค้าสามารถถอดได้เลยไม่ได้วางตั้งหรือว่าเชื่อมติดตัวกับตัวกระบะนะครับสามารถถอดแก้ไขซ่อมบำรุงได้เลยและไอตัว revo เนี่ยมันชอบมีปัญหาลูกยางตัวเนี้ย มันชอบยุบ ทั้งสองข้างเลยมันจะยุบไม่ยุบก็แตกนะครับแล้วก็ไปรวมไปถึง แล้วก็รวมไปถึงตัวสายถังเนี่ย ไอ revo หรือว่าอีซูเนี่ยมันชอบถูกับไอตัวเต้าเวลาที่คนที่เขาทำ มานะครับพวกที่เขาดามกระบะพวกงานแก้อะไรเงี้ยเขาชอบให้แก้ปัญหาก็คือตัวสายถังเนี่ยมันชอบถูมันถูจนสายเกือบขาดอันนี้เราก็แก้ไขให้ด้วยนะครับ ก็คือดามกระบะ revo นะครับป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่10,000 บาท 10,000เนี่ยก็คือกระบะเดิมๆไม่ทรุดนะครับแต่ถ้าเกิดทรุดก็อีกราคาหนึ่งก็สามารถเข้ามาตีราคาที่อู่ได้นะครับอันนี้คือราคาป้ายแดงนะครับ ราคา10,000เนี่ยได้ครบเลยดามบนดามล่าง แก้ไขปัญหาเต้าลูกยางยุบแล้วก็ตัวสายถังถูนะครับแก้ไขไปในชุดนี้เลยก็คือได้ไปหมดเลยในชุดนี้ในราคา 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนยกให้ดูนะครับตอนประกอบแล้วก็ตั้งร่องตั้งสันที่ผมบอกครับตอนต้นคลิปว่าข้างกระบะหัวเก๋งเนี่ยข้างขวาโผล่ครับเดี๋ยวจะตั้งให้ ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้โทรแจ้งมาก่อนที่จะเข้า1วันก็จะได้เตรียมเหล็กเตรียมอะไรนะครับที่จริงเนี่ยดามกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว แล้วก็ลูกค้ามาเพิ่มที่หลังก็คือใส่ตีนเป็ดหรือว่าเหล็กลายที่เนี่ยจะไม่ไปเจาะแม็กหรือว่าปาดแม็ก liner ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายหรือกระบะลูกค้านะครับ อันนี้เป็นรถป้ายแดงเห็นไหมเนี่ยเช่นตัวนี้ผมไม่ได้เย็บแม็ก liner เลยเข้ารูปสวยงามแล้วก็ไอตัวแม็ก liner ฝาท้ายเนี่ยอันนี้ก็เอาคืนลูกค้าไปนะครับไม่ได้ตัดหรือว่าไปเจาะของลูกค้าส่วนมากเนี่ยที่ทำกันชอบไปปาดเนี่ยแล้วก็แทงฉากเข้าแล้วก็ยิงซิลิโคนอันนั้นอย่าไปทำมันเสียแม็กครับ รูดตะกร้า2ทีก็ พังแล้วอันนี้ ตีนเป็ดที่เนี่ยเวลาทำเนี่ย จะเสมอกับตัวฉากเลยรูดลังรูดตะกร้าอะไรก็ง่ายครับแล้วก็ไม่ได้เชื่อมด้วยอันนี้ลูกค้าใหม่เรียกว่าป้ายแดงเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อม ถ้ามันมีปัญหาอะไรอย่างค่อยว่ากันเห็นไหมครับเข้ารูปสวยงามถอดได้เลย แต่ถ้ามันมีปัญหาในการใช้งานลูกค้าจะไปใส่ข้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาเชื่อมไม่มีปัญหาในส่วนของตรงนี้ครับอันนี้จะเน้นเดิมๆป้ายแดงจะไม่มีการไปเจาะไปผ่าแม็กของลูกค้านะครับก็คือเดิมๆหมดเลยถ้าดูอย่างนี้ก็ไม่เหมือนดามเลยนะครับ รับประกันจนกว่าเหล็กจะผุนะครับเอาไปลองใช้งานก่อนครับแล้วค่อย มาบอกที่หลังว่าหลังจากที่บรรทุกแล้วว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการนะครับทุกท่านทุกจังหวัดเลยขอบคุณครับ
ลูกค้าทำอะไรบ้าง
คันนี้มีดามกระบะแล้วก็ใส่เหล็กลายหรือว่าตีนเป็ดที่จริงอะดามกระบะเนี่ยลูกค้าเนี่ยโทรมาแจ้งก่อนนั่นแหละว่าจะเข้าวันไหนเราก็เตรียมเหล็กที่จริงอะมันเสร็จตั้งแต่ตอน บ่ายแล้วบ่ายนี่บ่ายกว่าแล้วแล้วคราวนี้เขามาเพิ่มที่หลังบอกว่าเพิ่มตีนเป็ดก็เลยทำให้ที่หลัง
พรุ่งนี้งานมีงานดามเข้ามาอีกไหวไหม
โอ้งานแก้อีกแล้วครับครับผม
ช่างไหวไหม
ไหวครับ
สบายมาก
สบายครับ
โอเคอันนี้ส่งงานได้เลยใช่ไหม
ส่งครับเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมาเอารถละ
โอเค
นัดไว้5 โมงแต่ว่าเสร็จก่อนไง
รับประกันความแข็งแรงใช่ไหม